สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Smile Thailand สัปดาห์นี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับครูดนตรีไทยค่ะ แต่ไม่ใช่ครูดนตรีไทยธรรมดานะคะ เพราะว่าความสามารถท่านมากเหลือเกินนะคะ จะมีความสามารถทางด้านไหนบ้าง ก็คงต้องขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ตามอุ้ยมาค่ะ เดี๋ยวพาไปรู้จักนะคะ อ๋ออาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ โอ
สวัสดีทุกท่านค้รับ
<laughs> วันนี้เนี่ย รายการของเรามีความยินดีมากๆจริงๆนะคะที่จะได้มาคุยกับอาจารย์นะโอ้แล้ว
ครับ
บรรยากาศบ้านนี่แบบว่าเข้าใจแล้ว <laughs> ว่าทำไมถึงแบบว่าชอบดนตรีไทยแต่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นบ้านสวนเก่าแถวนี้
ถามดีกว่า
ครับพี่
ว่าเอ๊ะเป็นมายังไงถึงได้มาชอบดนตรีไทยคะแต่เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เล่นดนตรีไทย
ครอบครัวผมเป็นครูศิลปะนะฮะแต่โดย
ค่ะ
พื้นฐานเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมในทุกด้าน
อืมอืม
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เปิดโอกาสให้เราสัมผัสทั้งเรื่องของโอเคคือศิลปะเนี่ยเขาก็เป็นครูช่างอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยหัวโขนเต็มไปด้วยจิตรกืรรมเต็มไปด้วย
ค่ะค่ะ อ มอื ม
ผ้าปักอะไรต่างๆนานาซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกันกับศิลปะการแสดง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็พาไปดูทั้งโขนละครฟ้อนรำคุณยายก็เป็นแม่ยกลิเก
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็มาสนใจในเรื่องของวรรณกรรมมาสนใจในเรื่องอะไรแต่ไม่ได้ที่มันหลอมรวม
เราได้ซึมซับอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดนตรีเนี่ยเป็น คุณพ่อก็รัก นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่นักดนตรีโดยธรรมชาตินะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาผมก็ไปเห็นความน่าสนใจตรงที่ว่า
อืม อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
งานที่อย่างพ่อแม่ทำเนี่ยศิลปะเนี่ยต้องทุ่มเทมาก
ค่ะ อืม
พักไม่ได้หยุดไม่ได้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ บางทีคนมาดูงานแค่สักประมาณ
ค่ะ
2-3 วินาทีแป๊บๆแล้วไปแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นในโลกของดนตรีมันแตกต่างกันว่า
แป๊บๆ เออ ค่ะ ค่ะ
5นาที10นาทีเนี่ยยังไงก็อยู่
อือฮึ อายังไงยังนั่งฟังอา
ยังไงก็มีอารมณ์ร่วมนะแล้วก็ดนตรีเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คน มากมายนะคือบางทีเราดูภาพเฟรมเดียวใช่ไหมแต่ว่าเพลงเพลงเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งไปอย่างพี่อุ้ยเนี่ยสามารถเล่าเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าคนฟังเพลงพี่อุ้ยตั้งแต่เชียงใหม่ถึงปัตตานีคนฟังทีเป็นแสนแสนล้านล้านคน
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม
นะผมก็คิดว่าดนตรีมันมีเสน่ห์พวกนั้น
อืม
แล้วก็รวมไปถึงพวกการวาดการปั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่เวลาเขาทำงานศิลปะกันจริงๆนี่คือต้องเสร็จโดย
อืมๆ
คนเดียว
อือฮึ
<laughs> แต่ว่าดนตรีนี่หลายคนมาช่วยกัน
อ๋อ
งานมันก็อยู่ได้
ค่ะ
ก็แล้วมันก็เป็นเรื่องสนุกด้วยก็คือทำซ้ำเนี่ย
ค่ะ อา
เราก็ได้เจออะไรใหม่ๆ
อืม
ในเรื่องของเพลงในเรื่องของดนตรีอยู่ตลอดเวลา
อือฮึอือฮึ
นะฮะเราก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับดนตรีหลายรูปแบบก็ต้องขอบคุณพ่อแม่เหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราได้ฟังตั้งแต่ดนตรีไทยเดิมไปจนถึงดนตรีคลาสสิกดีๆ
อาอา ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ทางเลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องของดนตรีไทยเนี่ย
อืม
ก็ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆเนี่ยบ้านผมเป็นบ้านสวน
อืม
แล้วก็มี วัดมี
อืม
โรงลิเก
ค่ะ
มีประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับตรงนั้นมากกว่าเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ ค่ะ
พอฟังไปฟังมาอ้าวมันก็เหมือนกับเพลงที่เรากำลังหัดเล่นระนาดนี่นะ
อาๆอา
เพลงนั้นเพลงนี้แล้วมันรู้สึกซึมซับไปใน
ค่ะ ค่ะ
บัดดลนะฮะแล้วชอบพออ่านงานขุนช้างขุนแผนเนี่ย
อืม ค่ะ
อ้าวก็มาอยู่ในเพลงร้องอันนี้อีกแล้วรู้สึกว่า
อื มๆ
เราได้ฟังเรื่องราวของ ขุนแผนขุน
ค่ะ
นางพิมพ์
ค่ะ
คุยกันด้วยภาษาที่มันเพราะกว่ากลอนที่เขียนธรรมดา
อาๆค่ะ
มันก็เห็นเสน่ห์อะไรพวกนี้ครับ
อื ม
อีกนิดเดียวผมมีครูที่รักมากๆนะแล้วก็ท่านก็ให้วิชาเยอะเนี่ยท่านเป็นช่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เห็น ความมหัศจรรย์ของ วิชาอันหนึ่งที่ครูเขาถ่ายทอดเนี่ยไม่ใช่สอนดนตรีอย่างเดียวแต่ว่าเปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยนกิ่งไม้เปลี่ยนไม้ไผ่ที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
มันกลายมาเป็นขลุ่ยเป่าแล้วเพราะเหมือนกับเล่นกลเนี่ยแต่มันคือคนทำเครื่องดนตรี
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มันออกมาเป็นงานที่สวยงาม
อืม ค่ะ
ก็ไปช่วยครู <coughs> ทำงานตั้งแต่เลื่อยไม้ไส
ค่ะ
กบไปจนถึงขัดกระดาษทราย
ค่ะ
ทาสี
จนเป็นเครื่องดนตรีขึ้นมา
เพราะฉะนั้นมันเป็นการเข้าสู่โลกของ ดนตรีเนี่ยด้วยการเหมือนกับว่า
โอ้
อยู่กับครูที่เป็นครูศิลปะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ท่านก็
ค่ะ
มีอารมณ์ศิลปะในการเล่นดนตรี
อืม
ซึ่งมันไม่ได้อยู่กับตัวโน้ตอย่างเดียว
อืม
มันมีโอ้ยเสียงใหม่ๆโอ้ยมันมีอะไรลีลาใหม่ๆซึ่งทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อยากจะเล่นแบบนั้นได้
อ๋อค่ะ
แล้วเขาไม่ได้เล่นคนเดียวเขาเล่นกันกับเพื่อนๆ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครอ่านโน้ตสักคนหนึ่งแล้วทุกคน
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า improvise
ค่ะ
การด้นแล้วพอเราจับทางได้เนี่ย
ค่ะ
มันโดนใจ
มันสนุกใช่ไหมคะเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เล่นคืออะไรคะ
<laughs> ครับ พ่อหัดระนาดให้แล้วก็ไม่เป็นโลเป็นพายเท่าไหร่แม่ก็พาไป
อ๋อ <chuckles>
เจอครู
ค่ะ
ที่เป็น ครูใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ไปจับมือทำพิธีเล่นเพลงสาธุการ
อืมๆ ค่ะ
ยากมากแล้วไม่คิดว่าจะเล่นเพลงอย่างนี้ได้จบ
ค่ะ อือ
แต่ก็ด้วยวินัยของนักดนตรีเนี่ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็มาทราบทีหลังว่าครูท่านนี้ก็เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะเพลงนะฮะ
ค่ะ อ๋อนี่คือที่มาที่เกิดความผูกพัน
คือ
กับท่านไหมคะ
เราไม่ได้คิดว่าจะต้องไปถึงหลวงประดิษฐ์ไพเราะแต่ว่าโดยความ
ค่ะ
เคารพของครูตอนที่ทำพิธีเรียกว่าการอะไรฝากตัวเป็นลูกศิษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ต้องต่อเพลงอยู่หน้าหิ้งหลวงประดิษฐ์ไพเราะอยู่เรื่อยๆ
อืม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 
ครูที่เป็นช่างอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่เคารพนับถือหลวงประดิษฐ์ไพเราะเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ทำให้เราสนใจว่าแล้วเขาคือใคร
อืม
คนชื่อหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ได้ศึกษาดนตรีนอกจากงานที่เป็นดีดสีตีเป่าเนี่ยก็คือประวัติศาสตร์ดนตรี
อืม ค่ะ
เพราะว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็มี ชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่รัชกาลที่5จนถึงต้นรัชกาลที่9เนี่ย
ใช่ๆๆ
แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าโอ้โห สังคมไทยเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องผ่าน วิถีชีวิตของคนดนตรีที่สำคัญอย่างท่านนี้ได้
อืม อืม
แล้วก็ท่านทำหน้าที่ทั้งเป็นนักระนาดที่ยิ่งใหญ่มากฝีมือสุดยอดนะฮะยังมีหลักฐานแผ่นเสียงอะไรพวกนี้อยู่
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็เป็นนักแต่งเพลง
ค่ะ
คือหลายคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยไม่ใช่เป็นนักแต่งเพลงแน่นอน
อืม
ก็ต้องมีองค์ความรู้ว่าจะแต่งเพลงยังไง
ค่ะค่ะ
ให้มีประสบความสำเร็จแล้วเขาได้ชื่อว่าประดิษฐ์ไพเราะเนี่ย
อา ค่ะ
มันการันตีอยู่แล้ว
อื มๆ
แล้วที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือเขาเป็นครู
ค่ะ
เขาเป็นคนที่สามารถทำให้ ลูกศิษย์ ทั้งลูกหลานตัวเองนะแล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ใน
อืม
พื้นที่ต่างๆที่มาเป็นลูกศิษย์เขาเนี่ย
อืม ค่ะ
สุดยอดเนี่ยกลายมาเป็นมนตรีตาโมดเป็นบุญยงเกตคงเป็นประสิทธิ์ถาวร
เออ อืมเกตคงอืม โอ้โฮ
คือซุปตาทั้งนั้นเนี่ยมาจากครูคนเดียวกัน
ใช่ๆค่ะ
ผมก็คิดว่านี่เป็นแรงบันดาลใจใหญ่มากที่
อืม
ทำให้ได้ มาศึกษาเรื่องราวของท่านนะครับ
อืม อืมอันนี้เป็นเรื่องที่น่า มีเรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้อีกค่ะท่านผู้ชมคะแต่ว่าอยากจะให้อาจารย์เนี่ยพาเข้าไปข้างในเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะ
ครับ
อาจารย์ดนตรีไทยที่เขาเก่งๆแล้วมีความคิดสร้างสรรค์เขาอยู่กันยังไงแล้วเขาเล่นอะไรเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ
ครับมาตามมาตรงนี้เลยนะฮะลกหน่อยนะครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
เชิญครับพี่ครับ
ได้เลย
รกหน่อยนะครับ
โอ้ยโอ้ยนี่เองของจิ๋วสวยมากเลย
<laughs>
โอ้เห็นแต่ในรูปค่ะ
ครับก็เป็นของสะสมตั้งแต่รุ่นยายต่อมาที่รุ่นแม่
ค่ะ โอ
แล้วก็มาถึง้น้องสาวนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
<laughs> นี่คนนี้คุณยาย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะค้รับผม
โอ คุณยายค่ะ
<laughs> คุณยายก็เป็นคนที่เรียกว่าวางพื้นฐาน
ค่ะ
ในเรื่องของการสังเกตสังกาอะไรต่างๆงานศิลปะเนี่ยนะครับแล้วแม่ก็ไปเรียนที่เพาะช่าง
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
วิชาอันหนึ่งที่คงได้มาอย่างจริงจังก็คือทำงานศิลปะเล็กๆของจิ๋วเนี่ยเป็น
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นกลวิธีในการทำให้หล่อหลอมหัวใจนะของคนให้เห็นรายละเอียดแล้วก็
จิ๋วนี่คือ อืมอืม ค่ะ
ยิ่งจิ๋วเนี่ยเราต้องใช้
ใช่ๆค่ะ
สมาธิในการทำเยอะแล้วคนเสพงานจิ๋วนี่ผมก็คิดว่าเป็นคนที่ มีความจิตใจที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับ
มีความละเอียดอ่อนเนาะอืม โอ้โฮ
หลายอย่างก็เป็นงานที่เรียกว่า
แล้ว
original แล้วยิ่งต้องสู้นะไอ้นี่ก็ดูเล็กแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้เล็กยิ่งกว่าอีกอยู่ใน
<laughs> แล้วก็ไปอีก
โอ้โห
คือพยายามจะต่อสู้เอาชนะกับความจิ๋ว
อืมเอาให้เล็กที่สุดให้ได้
นะ คนนี้เป็นงาน เครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ
ต้องไปคัดดินที่มีคุณภาพความละเอียดของนั่นแล้วก็
ใช่ใช่
เขาไม่ใช่เผาเตาโดยทั่วๆไปต้องรู้จักเรื่องของความร้อนรู้จักในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ไอ้ดินน้ำลมไฟที่มันอยู่รอบๆ
ค่ะ โอ้โห
โหเรื่องใหญ่อ่ะแต่ว่า
แล้วก็มีเครื่องดนตรีไทยเก็บไว้ที่นี่ค่ะ
<laughs> ครับก็ มีห้องสมุดมีเครื่องดนตรี
ค่ะ โอ้โห
โทษทีมันรกหน่อย
นี่ค่ะ
เมื่อตอนปีน้ำท่วมนี่ก็ท่วมโต๊ะเนี่ยนะครับ
โอ้โห แล้วเก็บทันไหมคะ
อพยพ ไม่ทันฮะ
ไม่ทันมีแบบความรู้อัดแน่นเต็มไปหมด
ครับก็เป็นบรรดา หนังสือหนังหาที่
ค่ะ
แม่เขาสะสมเอาไว้เยอะนะครับห้องนอนแม่อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อค่ะ โอ้เต็มไปด้วยหนังสือค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไป ห้องขุมทรัพย์
อ๋อเป็นขุมทรัพย์เลยนะคะ
ไปดูว่ามีอะไร
โหต้องขอเปิด
ที่ต้องค้นหากัน เราอยู่ในห้อง ทำงานห้อง ส่วนตัวนะฮะแล้วก็เป็นห้องส่วนรวมด้วย ผมใช้คำว่าส่วนรวมเพราะว่าผมใช้ห้องนี้เป็นทั้งห้องเรียนเวลาที่มี ระบบออนไลน์ระบบซูมนะฮะก็ทำงานประชุมก็ผู้คนก็เห็นบรรยากาศในห้องนี้กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเป็น อาจารย์สอน อยู่ที่คณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมีงานอื่นๆที่รู้จักกันในฐานะของนักมนุษยวิทยาดนตรีภาษาอังกฤษคือ ethnomusicologist นะครับ มนุษยวิทยาดนตรีนั้นก็สนใจในเรื่องของวัฒนธรรมดนตรีวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ตรงไหนก็ได้ในโลกนะฮะเขาจะเป็นชนเผ่าที่อยู่ในป่าเขาจะเป็นคนเมืองใครก็ได้เราสนใจปรากฏการณ์ของสังคมวัฒนธรรมแล้วเราก็ สนใจว่าประเด็นของเสียงดนตรีรวมไปถึงซาวอื่นๆเนี่ยมันบอกเล่าอะไรในสังคมนะฮะผมก็ เรียนรู้วิชาตรงนี้นะครับมาจากที่ University of London แล้วก็ ทำงานมนุษยวิทยาดนตรีควบคู่ไปกับสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับติดต่อกันมาปีนี้ 30 ปีแล้ว นอกจากนี้ก็เป็น นักดนตรีนะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีไทยจะเรียกว่าร่วมสมัยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นดนตรี ของอาเซียน ดนตรีที่อยู่ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยซึ่งมันมี กลุ่มประเทศที่เป็นสมาชิกอยู่ 10 ประเทศแต่มันมี สิ่งที่น่าสนใจก็คือ อะไรความเหมือนความ ละไม้คล้ายกันนะฮะเช่น รูปร่างของตัวเครื่องดนตรีเนี่ยเอาสองตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับอันนึงเราอาจจะรู้จักจดจำกันได้ดีว่านี่คือซอสามสายเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอาจจะอยู่ลึกไปหน่อยชื่อระบับ โดย กายภาพพื้นฐานเหมือนกันเลย หน้าตามีสายสามสายเหมือนกันนะครับแล้วก็รูปร่างลักษณะเหมือนกันแต่บทบาทหน้าที่ สิ่งแวดล้อมที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับเราก็สนใจว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้มันเกิดบทสนทนา ที่มันเป็น เรื่องของการผสมผสานการ ให้ความร่วมมืออะไรพวกนี้นะครับของวัฒนธรรมดนตรีที่อยู่ในภูมิภาคตรงนี้ ให้มันเกิดความเป็นปึกแผ่นเป็นเอกภาพออกมาได้ก็ได้ทุน จากทางไทยเบเวอเรจนะประมาณเมื่อ6ปีที่แล้วก่อตั้งวงดนตรีอาเซียนเป็นวงดนตรีเยาวชนจาก10ประเทศนะครับแล้วก็เราก็เดินทางกันในภูมิภาคทั้งในอาเซียนแล้วก็ไปถึง รุ่นพี่ของเอเชียก็คือจีนอะไรพวกนี้ เพื่อที่จะบอกเล่าถึงวัฒนธรรมดนตรีถึงผู้คน ถึง สิ่งที่มันเป็นภาษาเหนือภาษาถ้าเกิดเราเชื่อว่าดนตรีเป็นอะไรอะเป็น universal language ภาษาสากลนะฮะเราก็คิดว่าดนตรีเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนคนอาเซียน ไปบอกเล่าเรื่องราวนะให้คนอื่นๆในโลกกว้างฟังได้นะครับแล้วนอกไปอย่างนี้ก็มีวงออเคสตรา ที่ทำอยู่ที่เกาหลีนะครับเป็นวงซิมโฟนีขนาดใหญ่แต่ว่าใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองที่อยู่ในภูมิภาคของเอเชียรวมกับเกาหลีนะฮะแสดงด้วยกันทุกๆปี โควิดนี่ก็ยังมีงานที่เป็นออนไลน์ นะฮะของทั้งวงอาเซียนเล็กๆที่ทำกับวงออเคสตราใหญ่ที่ทำเนี่ยก็เปิดพื้นที่ให้คนได้เรียนรู้อีกเยอะแยะจากเรื่องของโลกออนไลน์นะครับ คราวนี้ผมใช้ชีวิตอยู่ในห้อง ตรงนี้นะฮะก็ใช้เป็นทั้งสถานที่เขียนหนังสือเป็นสถานที่อ่านหนังสือเพราะนั้น ที่เราใช้คำว่าห้องสมุดเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะถึงแม้ว่า คนรุ่นใหม่จะหันไปหา อีบุ๊กหันไปหา การ Google Search ปั๊บแล้วก็เจอโน่นเจอนี่เนี่ยแต่เสน่ห์ของตัวหนังสือที่มันเป็นเล่มๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าที่จะ ได้สัมผัสได้แตะต้องนะครับอยู่ไปอยู่มาก็เป็นคนเขียนหนังสือด้วย หนังสือส่วน ใหญ่ที่เขียนก็เป็นเรื่องเล่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีในภูมิภาค Southeast Asia เราขาดสื่อพวกนี้เราขาดสื่อที่มันเป็นเรื่องของ สื่อทางข้อมูลนะครับของเพื่อนบ้านเรารู้จักโมซาร์ทรู้จักบีโธเฟนกันมากมายรู้จักบีเทิลส์กันเยอะแยะหนังสือพวกนี้เยอะแต่ว่าซองเกาะคืออะไรแล้วมันมีหน้าที่อะไรนะครับว่าซองเกาะนี่หมายถึงตัวนี้ พิณพม่าเนาะ ก็ มันก็ต้องมีวิธีการเล่านะครับแล้วก็ คำว่าพิณเนี่ยบางทีพอ concept ของคนไทยเราอาจจะไปนึกถึงพิณอีสาน ซึ่งมันคนละรูปร่างกันคนละน้ำเสียงกันเพราะนั้นอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันจะต้องสื่อสารผมก็ทำ ห้องนี้เป็นห้องทั้ง ผลิตงานนะฮะแล้วก็ ทำไปทำมาก็ต้องเอาไอ้ตัวเครื่องดนตรีต้นแบบต้นฉบับเนี่ยนะครับ มาศึกษาอย่างจริงจังมากๆนะครับก็มี <laughs> พิณพม่าเยอะแยะไปหมดเลยเหล่านี้ก็ ไปศึกษาไปหิ้วมาว่าสกุลช่างที่อยู่ ในพม่าเขาเนี่ยนะครับก็มีวิธีการ ถ่ายทอดความคิดจินตนาการรูปแบบดีไซน์นะครับที่มันมีความแตกต่างกันลวดลายนะฮะที่อยู่นะครับการใช้ วัสดุที่เป็น เชือกฝ้าย ฝ้ายกับไหมเนี่ยในสมัยโบราณนี่มันเป็น นวัตกรรมยิ่งใหญ่มากแล้วมันก็ เอาไปทำเสื้อผ้าอาภรณ์ไปจนถึงเรื่องของเครื่องดนตรีเสียงดนตรี นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่มีฝ้ายทั้งหมดแล้วนะมันมีเชือกเอ็นตกปลามาด้วย <laughs> เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ถ้าดูด้านหลังจริงๆก็จะเห็น เหมือนกับเป็น ลูกบิดกีตาร์ ซึ่ง ในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้เส้นเชือกแดงๆเนี่ยนะครับผูกรัดเหมือนกับ นึกถึงเสาธงชาติเวลาเราไป เคารพธงชาติตอนเช้าๆเนี่ยโอ้ ก็ต้องใช้ น้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็พอเปลี่ยนคีย์ทีเปลี่ยนเสียงทีก็ จะใช้อะไรความสามารถ ในการ เปลี่ยนเสียงเนี่ยที่มันแตกต่างกันแต่พอมาถึง ไอ้ ลูกบิดกีตาร์เนี่ยมันทุกอย่างมันทำได้สะดวกรวดเร็ว อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องเก็บข้อมูลเรื่องของเครื่องดนตรีเพื่อจะเข้าใจลักษณะของกายภาพของเขาเข้าใจในเรื่องขององค์ประกอบ decoration ต่างๆเข้าใจในสิ่งที่เขาเรียกว่าสัญญะ หรือความหมายที่ ซุกซ่อนอยู่ในตัวเครื่องดนตรี